L U A นะคะทุกคน ใครสนใจนะคะมาเลยนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ อ่านี่นะคะตอนนี้นะคะ มีบาร์บีคิวด้วยนะคะ ไม้ละห้าบาทนะคะ นี่จะ เราปิ้งอยู่นะครับ ทุกคน กักนี่จะเป็นหมูนะแล้วก็อันนี้เป็นไก่นะคะอันนี้เป็นจานเนาะ อันนี้ต่อเนาะต่อไม่เห็นนะครับ มีไก่เขย่านะคะเหมือนเดิมเลยแล้วก็ไก่เขย่า แบบบาร์บีก้าฮิตาชีแล้วก็ นี่
ใส่ซอสนะหมูน้อย ใส่เกลือ หมูน้อย
ได้ตักตอด เฮ้ยทุกคน อันนี้เป็นเฉาก๊วยน้องคนแต่อันนี้เป็นนมอันนี้เป็นน้ำเชี่ยง แก้วละสิบบาทนะคะใคร ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะขออนุญาตจบที่ครับ